สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านบทพระคัมภีร์ที่เราจะพิจารณากันในครั้งนี้นะครับ เป็นบทพระคัมภีร์ของวันอาทิตย์สัปดาห์ที่2ในเทศกาลธรรมดานะครับ เราเข้าสู่เทศกาลธรรมดาตั้งแต่ อาทิตย์ที่แล้ว วันอาทิตย์ที่แล้วเป็นวันฉลองพระเยซูเจ้าทรงรับพิธีล้างนะครับพอมาวันนี้เข้าสู่ วันอาทิตย์สัปดาห์ที่2ในเทศกาลธรรมดา ก็เล่าเรื่องพระเยซูเจ้าทรงเริ่มพระภารกิจไถ่บาปมนุษย์ แต่ว่าบทพระวรสารในวันนี้เนี่ยเป็นบทที่เล่าว่าพระเยซูเจ้ายัง ไม่พร้อมจะปรากฏพระองค์ต่อหน้าสาธารณะ เรื่องก็เลยกลายเป็นว่ามีความขัดแย้งอยู่คือว่าพระองค์ทรงเริ่ม พระภารกิจในวันอาทิตย์ที่สองนี้ แต่เป็นช่วงเวลาที่พระองค์ยังไม่ปรารถนาจะปรากฏพระองค์ต่อหน้าสาธารณะ แล้วเรื่องมันเป็นยังไงนะครับพ่อก็ตั้งหัวเรื่องในวันนี้นะครับว่า ศาสนาคาทอลิกก็เหมือนศาสนายูดาย คงเป็นศาสนาเดียวที่พระเจ้าทรงก้มลงมาทำพันธสัญญากับประชากรของพระองค์ เพื่อผูกมัด เป็นคู่ชีวิตกันและกันตลอดไป บทอ่านที่หนึ่งหนังสือประกาศกอิสยาห์วันนี้นะครับเป็นหนังสือประกาศกอิสยาห์บทที่62ประกาศกอิสยาห์ในพระคัมภีร์มีทั้งหมด66บท62นี่ก็หมายถึงว่าใกล้จะจบเต็มทีแล้ว เป็นบทที่ประกาศกอิสยาห์เนี่ยเขาเทศให้กำลังใจประชากรชาวอิสราเอลว่าเขาจะได้ พ้นจากแดนในประเทศที่กรุงบาบิโลนไปเป็นทาสเขา50ปี แล้วกำลังจะกลับบ้านบทนี้เป็นบทที่ให้กำลังใจเขาว่าเขากลับมาบ้านครั้งนี้เขาจะกลับมาแบบ มีศักดิ์ศรี ไม่สิ้นไร้ไม้ตอกแล้วข่าวดีของการจะได้กลับบ้านเนี่ยก็คือว่าพระเป็นเจ้าจะส่งมาช่วยเขาอย่างแน่นอนให้เขาได้กลับบ้าน ทั้งๆที่เขาไม่เห็นทางว่าเขาจะออกจากการเป็นทาสใน ดินแดน บาบิโลนอย่างไรแล้วก็กลับมาบ้านได้ยังไงก็มองไม่เห็นทางนะครับ หนังสือประกาศกอิสยาห์ตอนที่เราอ่านในวันนี้เป็นบทเทศปลอบโยนชาวอิสราเอลในช่วงเวลาที่พวกเขากำลังพ้นจากการเป็นเชลยณกรุงบาบิโลน ได้กลับบ้านไปยังกรุงเยรูซาเล็มหลังจากตกเป็นเชลยนานถึง50ปี ความรู้สึกสิ้นหวังหมดอาลัยตายอยากในชีวิตได้รับการจุดประกายขึ้นมาใหม่ อิสยาห์พยายามจะกระตุ้นชีวิตที่เหี่ยวเฉาไปนานให้กลับมาแข็งแรงสดชื่นขึ้นใหม่กับข่าวดีนี้ บางคนก็ยังไม่เชื่อว่า ก็บางคนก็ยังไม่เชื่อเพราะรู้ดีว่าการกลับไปครั้งนี้ต้องกลับไปสร้างบ้านแปลงเมืองคือว่าเขารู้ว่าเขาจะได้กลับบ้านแต่บางคนเขาก็ยังนึกอยู่ว่าเราจะกลับไปทำไมเพราะว่าบ้านเมืองเขาเนี่ยมันถูกทิ้งร้างไป50 ปีมีแต่ซังข้าวมีแต่ตอไม้ มีคนแก่แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไป นับศูนย์นับหนึ่งกับชีวิตขึ้นใหม่ได้อย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นบางคนก็ยังไม่เชื่อเพราะรู้ดีว่ากลับไปครั้งนี้ต้องกลับไปสร้างบ้านแปลงเมืองแล้ว ประกาศอิสยาห์บอกว่าเรากลับไปจะมีศักดิ์ศรีนะจะกลับไปได้ยังไง ไปนับศูนย์นับหนึ่งกับซากเมืองเก่าการบูรณะวิหารขึ้นใหม่ บทเทศหลายบทของประกาศอิสยาห์จึงมีเนื้อหาทำนองว่า พระเจ้าทรงเตรียมอาหารเลิศรสไว้บนภูเขาของพระองค์คือพระองค์จะไม่ทอดทิ้งเราเราจะมีกินแน่นอนพระเป็นเจ้าทรงเตรียม อาหารเลิศรสไว้บนภูเขานี้ พระองค์จะทรงเตรียมอาหารเลิศรสไว้บนภูเขาของพระองค์พระองค์ ทรงยกภูเขา ของพระองค์ ขึ้นใหม่ให้สูงกว่าภูเขาทุกลูก หมายความว่าเด่นกว่าประเทศอื่นๆด้วยกลับไปครั้งนี้ประเทศของเธอจะเป็นประเทศที่สูงเด่น และจะมีนานาชาติมาร่วมรับประทานอาหารด้วยหมายความว่าการกลับไปครั้งใหม่นี้ไม่ใช่กลับไปอย่างสิ้นไร้ไม้ตอก แต่กลับไปบ้านเราจะรุ่งเรือง และความรอดของกรุงนี้จะส่องแสงเหมือนคบเพลิงที่กำลังลุกไหม้อันนี้เป็นคำของประกาศกอิสยาห์ที่เราอ่านกันในวันนี้นะครับ และความรอดของกรุงนี้จะส่องแสงเหมือนคบเพลิงที่กำลังลุกไหม้ นานาชาติจะเห็นว่าพระเจ้าทรงปลดปล่อยเจ้า บรรดากษัตริย์จะทรงเห็นสิริรุ่งโรจน์ของเจ้า แต่ว่าใน หนังสือประกาศกอิสยาห์ตอนนี้มีพูดถึงว่าเขากลับไปครั้งนี้เขาจะไม่สิ้นไร้ไม้ตอกเขาจะพระเป็นเจ้าจะอุปถัมภ์เขา แล้วประกาศกอิสยาห์เปรียบเทียบเขากับผู้หญิงที่ เข้าพิธีแต่งงาน สตรียุคโบราณในวันที่พวกเธอมีความสุขที่สุดก็ มีความสุขที่สุดเหมือนประสบความสำเร็จในชีวิตผู้หญิงในยุคโบราณนะครับก็คือวันที่เธอมีผู้ชายมาขอแต่งงาน พาเธอเข้าสู่พิธีวิวาห์เธอได้เป็นเจ้าสาว มีคู่ชีวิต ผู้หญิงในโลกของคนโบราณโดยเฉพาะทางซีกโลกตะวันออกนะครับ ก็เป็นเหมือนชนชั้นสองนะครับ ไม่ได้เรียนหนังสือ แต่ต้องหัดทำงานบ้านดูแลบ้านทำอาหารไม่มีที่ทางจะไปสังสรรค์กับเพื่อนนอกบ้าน ถ้าไม่มีงานเทศกาล ชีวิตก็เงียบเหงาอยู่แต่ในบ้าน พวกเธอรอวันที่จะมีผู้ชายมาขอแต่งงานซึ่งเป็นวันที่ทำให้ชีวิตมีสถานะในสังคม แม้จะเป็นช้างเท้าหลัง แต่ก็ยังมีคู่ชีวิต มีลูกๆเป็นหน้าเป็นตา อิสยาห์ใช้ความรู้สึกของสตรียุคโบราณมาอธิบายว่าบัดนี้กรุงเยรูซาเล็มมีชื่อใหม่ว่า มีคู่สมรสแล้ว เนี่ยวันนี้เราอ่านบทอ่านไปเราจะพบว่า ทำไมอิสยาห์ต้องพูดว่าต่อไปนี้คน นานาชาติจะเรียกเธอว่ามีคู่สมรสแล้วคือเขากำลังจะเปรียบเทียบว่า บัดนี้เหมือนกับชาวอิสราเอลประสบความสำเร็จแล้วเขามีคู่ชีวิตแล้วนะครับนะ แล้วอิสยาห์เขียนแบบนี้นะครับเขาจะไม่เรียกเจ้าอีกว่าผู้ถูกทอดทิ้ง เขาจะไม่เรียกแผ่นดินของเจ้าอีกว่าแม่ร้าง แต่เขา จะเรียกเจ้าว่าความยินดีของเราอยู่ในเธอและเรียกแผ่นดินของเจ้าว่ามีคู่สมรสแล้ว คำเทศของประกาศกอิสยาห์ที่เปรียบเทียบว่าประชากรชาวอิสราเอลกลับบ้านไปครั้งนี้ เหมือนกับเขาประสบความสำเร็จในชีวิตผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จคือ มีคู่ชีวิตคือพระเป็นเจ้าจะเป็นคู่ชีวิตกับเขานั่นเอง ในความหมายนี้จะมีสิ่งใดซ่อนอยู่ลึกซึ้งเดี๋ยวพบกัน ช่วงที่2ครับ
พระศาสนจักรเปรียบเสมือนร่างกายที่มีองค์พระเยซูเจ้าเป็นศีรษะ และเราคริสตชนเป็นดังแขนและขา แล้วร่างกายจะเป็นอย่างไร ถ้าแขนและขาไม่ช่วยกันทำงาน
เราจะสังเกตเห็นนะครับว่าบทเทศของประกาศกอิสยาห์ที่บอกว่าต่อไปนี้ชาวอิสราเอลเขา ออกจากแดนในประเทศกรุงบาบิโลนแล้วก็กลับไปกรุงเยรูซาเล็มเนี่ย เขาเปรียบเทียบเหมือนกับว่า เขาจะไม่ได้กลับไปอย่างสิ้นไร้ไม้ตอกเหมือนกับคนที่ได้รับความอุปถัมภ์แล้วประกาศกอิสยาห์ก็เปรียบเทียบว่าเหมือนกับผู้หญิงในสมัยโบราณที่เขาประสบความสำเร็จที่สุดในชีวิตก็คือว่าเขา แต่งงาน มีคนมาสู่ขอพาเขาเข้าสู่พิธีแต่งงาน พอเขาอ่าน บทอ่านที่เราจะฟังในเช้าวันนี้นะครับ ท่านทั้งหลายเพราะเห็นแก่ซีโยนข้าพเจ้าจะไม่นิ่งเงียบ เพราะเห็นแก่กรุงเยรูซาเล็มข้าพเจ้าจะอยู่เฉยไม่ได้ จนกว่าการปลดปล่อยที่พระเจ้าประทานแก่กรุงนี้จะปรากฏขึ้นดุจแสงอรุณ และความรอดพ้นของกรุงนี้จะส่องแสงเหมือนคบเพลิงที่กำลังลุกไหม้ นานาชาติจะเห็นว่าพระเจ้าทรงปลดปล่อยเจ้าบรรดากษัตริย์จะทรงเห็นสิริรุ่งโรจน์ของเจ้า เจ้าจะได้ชื่อใหม่ ซึ่งพระโอษฐ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะประทานให้ เจ้าจะเป็นเสมือนมงกุฎในพระหัตถ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นเสมือนมงกุฎของกษัตริย์ในพระหัตถ์ พระเจ้าของเจ้า เขาจะไม่เรียกเจ้าอีกว่าผู้ถูกทอดทิ้ง เขาจะไม่เรียกแผ่นดินของเจ้าอีกว่าแม่ร้าง แต่เขาจะเรียกเจ้าว่า ความยินดีของเราอยู่ในเธอ และเรียกแผ่นดินของเจ้าว่า มีคู่สมรสแล้ว เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงยินดีในเจ้า และแผ่นดินของเจ้า จะมีคู่สมรส ใช่แล้วชายหนุ่มแต่งงานกับสาวพรหมจารีฉันใด พระผู้สร้างของเจ้าก็จะแต่งงานกับเจ้าฉันนั้น เจ้าบ่าวยินดีเพราะเจ้าสาวฉันใด พระเจ้าของเจ้า ก็จะทรงยินดีเพราะเจ้าฉันนั้น ถ้าเราไม่นำเอาบทอ่านที่หนึ่งของประกาศกอิสยาห์มาพิจารณาแล้วเข้าใจความหมายที่ลึกที่สุดที่ประกาศกอิสยาห์ทำไมต้องเทศแบบนี้นะครับบัดนี้เราก็เลยเข้าใจแล้วว่าอ๋อ ประชากรชาวอิสราเอลเมื่อกลับจากถิ่นเนรเทศแล้วมายังกรุงเยรูซาเล็มครั้งนี้ ฐานะของเขานี่นะเป็นคู่ชีวิตของพระเลยทีเดียว ศาสนาคาทอลิกก็เหมือนศาสนายูดายศาสนายูดายคือศาสนาอะไรครับ ชาวยิวรู้จักพระเป็นเจ้า ว่าทรงพระนามว่ายาเวนะครับตั้งแต่พระเป็นเจ้าทรงเรียกอับราฮัมอิสอัคยาโคบลูกของยาโคบ12ตระกูลเป็นประชากรชาวอิสราเอล เหล่านี้เราเรียกว่าศาสนายูดายจนกระทั่ง พระเยซูเจ้าประสูติมาในโลกนี้พระเยซูเจ้าทรงตั้งพระคริสตศาสนาขึ้น แต่ในนี้ก็บอกว่าศาสนาคาทอลิกก็เหมือนกับศาสนายูดายนะครับ คงเป็นศาสนาเดียวที่พระเจ้าทรงก้มลงมาทำพันธสัญญากับประชากรของพระองค์ เพื่อผูกมัดเป็นคู่ชีวิต กันและกันตลอดไป ก็คงจะมีศาสนาคาทอลิก และก็ศาสนายูดายเท่านั้น ที่พวกเขาคิดเสมอว่าพระเป็นเจ้าทรงเป็นคู่ชีวิตเพราะพระเป็นเจ้าทรงก้มลงมาทำพันธสัญญาและรับเขามาเป็นคู่ชีวิต พวกเราทุกคนพระเป็นเจ้าทรงถ่อมองค์ลงมารับเราเป็นคู่ชีวิต ตั้งแต่สมัยโบราณมาประกาศกของพระเจ้าสอนประชากรชาวอิสราเอลให้พยายามเข้าใจพระเจ้า ในลักษณะคู่ชีวิต ไม่ใช่เอาพระเจ้ามาเป็นผู้รับใช้ อยากได้อะไรก็เข้ามาขอ บนบานศาลกล่าว พอได้แล้วแก้บนแล้วก็ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกัน จนกว่าจะเดือดร้อนใหม่ก็จะเข้ามาขอพึ่งพาอีก นักบุญเปาโลสอนคริสตชนยุคแรกว่าสามีจงรักภรรยาดุจพระคริสตเจ้าทรงรักพระศาสนจักร เพราะพระศาสนจักรเป็นพระวรกายของพระองค์ สามีจึงควรรักภรรยา เหมือนรักร่างกายของตน ไม่มีใครเกลียดชังร่างกายเนื้อหนังของตน เมื่อเราจะเห็นว่าในบทอ่านที่หนึ่งที่เราผ่านช่วงที่หนึ่งไปนะครับเราจะเข้าใจคำที่ประกาศกอิสยาห์เขาใช้ว่า ต่อไปนี้ประชากรชาวอิสราเอล มีฐานะเป็นคู่ชีวิตของพระเป็นเจ้าเป็นคู่ชีวิตของพวกเขา ก็เลยนำเรามาสู่บทพระวรสารของนักบุญยอห์นในวันนี้ที่พ่อบอกว่า พระเยซูเจ้าทรงเริ่มออก ปฏิบัติพระภารกิจแต่ยังไม่อยากจะแสดงพระองค์ในที่สาธารณะวันนี้วันนี้คือวันไหนครับ นักบุญยอห์นเล่าเหตุการณ์ในงานมงคลสมรสที่หมู่บ้านคานาในแคว้นกาลิลีนะครับหมู่บ้านคานานี้ ตั้งอยู่เหนือขึ้นไปจากหมู่บ้านนาซาเรตบ้านของ นักบุญยอเซฟและพระนางมารีแล้วก็พระเยซูเจ้านะครับบ้านของพระเยซูเจ้าอยู่หมู่บ้านนาซาเรต เหนือขึ้นไปก็เป็นหมู่บ้านคานานะครับ พระเยซูเจ้าและบรรดาศิษย์ได้มาร่วมงานแต่งงานครั้งนี้ด้วยนะครับ ถ้าผู้หญิงคนหนึ่งถือว่าการได้แต่งงานเป็นความสุขประดุจความสำเร็จ ในชีวิตอย่างที่พูดในตอนต้นนะครับที่เราพูดกันว่าถ้าผู้หญิงคนหนึ่งถือว่าการที่เขาได้แต่งงานผู้หญิงในโลกของคนโบราณ เป็นเครื่องหมายของการประสบความสำเร็จ เจ้าสาวในงานแต่งงานพร้อมกับเจ้าบ่าว วันนี้นะครับกำลังจะพบความทุกข์ เสียหน้าในงานแต่งงานของเธอเพราะ เหล้าองุ่นหมดลง แทนที่วันแต่งงานจะเป็นความทรงจำดีๆที่เก็บไว้เล่าเอ่ยคุยให้กันและกันฟัง กลับเป็นรอยด่างพร้อย ในวันที่ แต่งงานนี้ไม่มีใครอยากพูดถึงเพราะว่าเหล้าองุ่นหมดลงก็อับอายขายหน้าแขกเหรื่อที่มานะครับ พระนางมารีเป็นผู้ไวในเรื่องความทุกข์ของพวกเราพระนางมารีสังเกตเห็นเหล้าองุ่นหมดลงและเป็นคนที่ไวมาก รู้ความทุกข์ลำบากของเรา พระนางเข้าไปทูลต่อพระเยซูเจ้าแต่ในขณะนั้นพระเยซูเจ้ายังมิได้ทรงเริ่มพระภารกิจของพระองค์ เพราะฉะนั้นเรามาอยู่ในสัปดาห์ที่สองจริงๆแล้วพระเยซูเจ้ากำลังจะเริ่มพระภารกิจแต่วันนี้มางานแต่งงาน เพื่อนบ้านของแม่ ยังไม่อยากจะแสดงพระองค์ว่าเป็นพระบุตรของพระเจ้าที่พ่อได้บอกว่าเริ่ม ชีวิต พระผู้ไถ่แล้วแต่วันนี้ยังไม่พร้อมจะแสดง แต่ปรากฏว่า แม่พระเป็นผู้ที่ ทูลขอพระองค์ทูลขออย่างไรเดี๋ยวพบกันช่วงที่3ครับ
ครอบครัวเป็นสถาบันพื้นฐานของสังคม ที่มีพ่อแม่และลูกเป็นองค์ประกอบหลัก วันนี้ ท่านให้ความห่วงใยกับสมาชิกในครอบครัวของท่านมากน้อยแค่ไหน
แม้จะเข้าสู่ยุคแห่งความรอดพ้นยุคแห่งพระเมสสิยาหรือว่าพระเยซูเจ้าทรงเริ่มปฏิบัติพระภารกิจแล้วแต่ว่าวันที่มางานเลี้ยงวันนี้ยังไม่อยากจะแสดงพระองค์นะครับ พระนางก็ไปทูลต่อพระเยซูเจ้าแต่ขณะนั้นพระเยซูเจ้ายังมิได้เริ่มพระภารกิจของพระองค์ พระองค์ยังไม่อยากแสดงเครื่องหมายอัศจรรย์ แต่พระมารดา ทรงไว้วางใจพระบุตรของพระนางว่าจะไม่ปฏิเสธพระนางเพื่อช่วยเหลือพวกเขา แม่พระมั่นใจเลยว่าพระเยซูเจ้าจะไม่ปฏิเสธแน่นอนนะครับ ยุคสมัยของพระเมสสิยามาถึงแล้วโอ่งหิน6ใบที่ใส่น้ำเพื่อชำระตนตามธรรมเนียมของชาวยิว ในพระวรสารก็เล่าว่าพระเยซูเจ้าเนี่ยบอกกับแม่บอกว่า ธุระอะไรของแม่และของลูกเวลาของลูกยังมาไม่ถึง แต่ปรากฏว่า แม่พระก็เดินไปบอกกับคนที่ทำหน้าที่ตักน้ำล้างเท้ามีตุ่ม6ใบวางอยู่ที่หน้าบ้านบอกว่าเดี๋ยวถ้าท่านผู้นี้เนี่ยสั่งให้ทำอะไรก็ทำนะ ยุคสมัยของพระเมสสิยามาถึงแล้วหมายความว่าเวลานี้เป็นเวลาแห่งความรอดพ้นโดยมีแม่พระเป็นผู้ที่ ร่วมแผนการไถ่บาปมนุษย์ โอ่งหิน6ใบใส่น้ำเพื่อชำระตนตามธรรมเนียมของชาวยิวอาจหมายถึงหนังสือตัลมุด6เล่มใหญ่ในสังคมชาวยิว อันเป็นข้อปฏิบัติตามธรรมเนียมที่แตกย่อยออกมาจากธรรมบัญญัติของโมเสสหยุมหยิมในชีวิตประจำวัน กฎหมายของชาวยิวมีพระคัมภีร์5เล่มเรียกว่าโตราแต่ในโตรา5เล่มยังไม่พอ ชาวยิวยังแตกออกเป็นกฎปฏิบัติเล็กๆน้อยๆอีก6เล่มใหญ่ เรียกว่าตัลมุด แล้วชาวยิวก็เกือบจะปฏิบัติไม่ไหว เวลานักบุญยอห์นเขียนบทพระวรสารนักบุญยอห์นจงใจบอกว่าตุ่ม ใส่น้ำ6ใบ อาจจะหมายถึงธรรมบัญญัติที่ มนุษย์แข่งกันปฏิบัติเพื่อจะได้รับความรอดพ้น แต่ว่าเราไม่สามารถจะได้รับความรอดพ้นจากความพยายามแข่งกันปฏิบัติ หนังสือ ทัลมุด6เล่มใหญ่ในสังคมชาวยิวเป็นข้อปฏิบัติตามธรรมเนียมที่แตกย่อยออกมาจากธรรมบัญญัติของโมเสส หยุมหยิม ในชีวิตประจำวัน ที่บัดนี้พระเยซูเจ้าจะทรงเติมเต็มให้กับกายเป็นเครื่องดื่มชั้นดีคือความรัก และความชื่นชมยินดีแห่งพระหรรษทานของพระเยซูเจ้า ทดแทนการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ภาษามนุษย์ เพราะความรอดพ้นมาจากพระหรรษทานของพระเจ้ามิใช่การถือปฏิบัติข้อกำหนด ที่มนุษย์คิดว่ารอดพ้นจากการออกแรงถือปฏิบัติจากพละกำลังความเคร่งครัดของตนเอง แผ่นดินอิสราเอลที่อิสยาห์กล่าวว่าผู้คนจะเรียกเธอว่ามีคู่สมรสแล้วคือมีความชื่นชมยินดี บัดนี้ก็เป็นจริงแล้วในยุคสมัยของพระเมสสิยา ผู้คนจะไม่เรียกเธอว่าผู้ถูกทอดทิ้ง บัดนี้ก็เป็นจริงแล้วเมื่อพระมารดาและพระบุตรไม่ยอมทอดทิ้งให้เธอต้องอับอายขายหน้า เพิ่งจะสัปดาห์ที่2เทศกาลธรรมดาเรากำลังเริ่มต้นติดตามพระเยซูเจ้าพระองค์ทรงรับพิธีล้างจากท่านยอห์น แล้วก็ทรงเริ่มออกปฏิบัติพระภารกิจไถ่บาปมนุษย์ และตั้งแต่นี้ไป พระคัมภีร์ทุกอาทิตย์ ก็เหมือนเราก้าวเดินติดตามพระเยซูเจ้าไปทุกก้าวย่าง ตามเส้นทางแห่งพระภารกิจเทศสอนของพระองค์ ในบทอ่านที่2วันนี้นะครับนักบุญเปาโลเขียนจดหมายไปถึงชาวโครินธ์ฉบับที่1วันนี้พระเยซูเจ้าทรงรับวันที่พระเยซูเจ้าทรงรับพิธีล้างจากท่านยอห์นก็คืออาทิตย์ที่แล้วนะครับเราระลึกถึงเหตุการณ์นี้ พระจิตมาประทับอยู่ในพระองค์ทรงนำพระเยซูเจ้า เสด็จไปที่ใด ก็มีแต่กระทำความดี นักบุญเปาโลสอนว่าอาศัยศีลล้างบาปพระจิตเจ้าจะมาประทับในวิญญาณนอกจากจะทำให้เรามีสายสัมพันธ์ เป็นลูกของพระเป็นเจ้าแล้ว ยังประทานพระพรให้เรามีความสามารถที่สร้างสรรค์แตกต่างกันออกไป พระจิตทำให้เราเป็นลูกของพระแล้ว ยังประทานพรสวรรค์ให้เราสามารถทำกิจการงานแตกต่างกันออกไป พระจิตเจ้าพระองค์เดียวผู้กระทำทุกอย่างในทุกคนในวันนี้บทจดหมายของบุญเปาโลมีคำนี้นะครับพระจิตเจ้าพระองค์เดียว ผู้กระทำทุกอย่างในทุกคน บางทีผู้รับใช้ในงานแต่งงานดูเหมือนเขามีหน้าที่ต่ำต้อยคอยตักน้ำใส่โอ่งหิน ในบทพระวรสารนักบุญยอดเล่าว่าแม่พระเดินไปบอกกับคนใช้ที่มีหน้าที่ตักน้ำใส่โอ่งหิน ไม่รู้จะเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่เขาก็ทำหน้าที่นี้มาทุกวันน่ะตักน้ำใส่โอ่งหินให้คนล้างชำระตัว เขาคงทำเช่นนี้ทุกวันมานานแล้วแต่พอเขาได้พบพระเยซูเจ้าผู้เต็มเปี่ยมไปด้วยพระจิตเจ้า สิ่งที่เขาทำวันนี้ตามพระดำรัสของพระเยซูเจ้า และตามคำแนะนำของแม่พระ ทันที การงานต่ำต้อยที่เขาทำอยู่ทุกวัน กลับกลายเป็นผลงานที่เขาได้ร่วมมือกับพระเยซูเจ้าและพระมารดา ในการช่วยคู่บ่าวสาวรอดพ้นจากความอับอาย ไม่ว่าเรากำลังทำสิ่งใดเราควรทำพร้อมกับการวอนขอต่อพระจิตเจ้า อย่าเปรียบเทียบดูถูกการงานของใคร เพราะงานที่เราทำอยู่ทุกวันไม่ว่าจะต่ำต้อยแค่ไหน ก็เป็นผลจากพระจิตเจ้าองค์เดียวกัน กับที่ทรงนำพระเยซูเจ้าเสด็จไปที่ใด ก็มีแต่กระทำความดี เราจึงเห็นได้ว่าบทอ่านในวันนี้สอดคล้องกันตั้งแต่บทอ่านที่หนึ่งที่ประกาศกอิสยาห์เปรียบว่าชาวอิสราเอลกลับบ้าน เขาผู้คนทั้งหลายจะเรียกพวกเขาว่า ผู้ที่มีคู่สมรสแล้วผู้หญิงที่สมหวังในชีวิต แล้วเราก็มาถึงบทพระวรสารของพระเยซูเจ้านะครับที่พระองค์ทรงช่วย คู่แต่งงานวันนี้พ้นความอับอายทั้งที่พระองค์ยังไม่ปรารถนาจะแสดงพระองค์ เราเข้าสู่เทศกาลธรรมดานะครับกำลังติดตามพระเยซูเจ้าไปทุกอาทิตย์ขอให้เราทำหน้าที่ของเราอย่างซื่อสัตย์อย่างคนตักน้ำใส่ตุ่มนั้นทุกวัน ที่สุดแล้วพระเยซูเจ้าจะทรงบันดาลสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย ช่วยเหลือคนอื่นให้รอดพ้นได้ สวัสดีครับ